สวัสดีครับ วันนี้เราออกซ่อมรถนอกสถานที่ ลูกค้าคันนี้ไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพหลายเดือน เพราะฉะนั้นรถก็เลยไม่ได้มีการใช้งานเลยแม้แต่นิดเดียว ลูกค้าก็เลยโทรมาบอกให้พี่ช่างไปเช็ครถให้ผมหน่อย วันนี้นายช่างใหญ่ก็เลยได้ออกโรงเอง ลงพื้นที่เลย ก็ได้มีการเช็คเบื้องต้นคือสตาร์ทไม่ติดอาการแรกก็คือแบตเสื่อมเนื่องจากการจอดนานนั่นเอง รถที่จอดนานๆจะมีปัญหานอกจากเรื่องแบตแล้วก็จะมีเรื่องโซ่ ถ้าเป็นรถขับด้วยโซ่ ถ้าเป็นรถขับด้วยสายพานก็จะมีพวกรถ automatic ก็จะมีพวกเรื่องสายพานมาด้วย พวกสายพาน พวกยาง ยางต่างๆ จะเริ่มกรอบเพราะไม่มีการใช้งาน สามสิบ นาทีผ่านไปเราก็ได้ทำการชาร์จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเช็คแบตก้อนนี้ว่ายังมีความสามารถในการเก็บประจุไฟฟ้าอยู่หรือไม่ คุณสมบัติที่เราควรเช็คก็คือ หนึ่ง คือการเก็บประจุไฟฟ้า สอง คือค่า ซี ซี เอ ค่า ซี ซี เอ คือค่ากำลังในการสตาร์ท หลังจากที่นายช่างใหญ่ได้ตรวจสอบตรวจเช็คเป็นที่เรียบร้อย ก็ได้เวลาเอารถลูกค้าไปแว้นเล่น หรือเอารถลูกค้าไปทดสอบนั่นเอง สำหรับวันนี้ก็เช่นเคย ม้าที่ว่าเร็วก็ยังแพ้ลา เพราะลาไปก่อน สวัสดีครับ